กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะมิกกี้เสร็จสวยกับอีกหนึ่งไลฟ์สดนะครับวันนี้เป็นคิวการเคลือบแก้วในส่วนของรถ BYD นะฮะ BYD วันนี้มีรถอะไรมาด้วยนะครับนี่ครับ เห็นครับมีรถ E มาด้วยมีรถ E มาด้วยสักครู่เดี๋ยวค่อยไปนะครับวันส่งขอตรวจงานคันนี้ก่อน byd atto 3 คันนี้นะฮะก็จะบอกว่า โปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กคันนี้ได้รับการแนะนำมาจาก BYD คันก่อนคันสีเขียวและจะบอกว่า BYD เนี่ยผมขอชมเรื่องของสีเลยคือถ้าสีมาปกติเนี่ยไม่มีริ้วรอยอยู่แล้วเนี่ยสีค่อนข้างคม ผิวเปลือกส้มค่อนข้างน้อยมากๆแล้วเวลาทำออกมาเสร็จมันสวยงามนะแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเรากำลังจะพาคันนี้เอาอบอินฟราเรดเย่ต้องไปเลื่อน H1 ออกก่อน เอา H1 มาจอดห้องนี้ก็ได้นะแต่ว่าเย่ไปเอา H1 ไปจอดตรงนั้นก่อนแล้วค่อยเอา BYD ไปจอดนู้นนะโอเคตามเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับเรากำลัง จะพาเจ้า BYD คันนี้ออกไปอบอินฟราเรดข้างนอกคือจะบอกว่าคันนี้ทำงานค่อนข้างไวเพราะเป็นรถใหม่ป้ายแดงรถใหม่ป้ายแดงข้อดีของเขาก็คือเราไม่ต้องขัดเยอะทำงานไวแล้วก็สีที่ขัดเนี่ยก็ขัดไม่เยอะสีทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ครบเลยแล้วก็ปกป้องได้ไวทันใจไม่ต้อง มาเสียวว่าทำก่อนทำหลังดีผมขอตอบนะวันนี้นะรถที่จะเคลือบแก้วทำก่อนดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาคันนี้ไป อบอินฟราเรดกันครับ โอ้โหพอดีเลยนะฮะ มีรถอะไรมาให้ดูด้วยนะครับอันนี้ขอแวบๆนิดนึงนะ พี่พอดี ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดพอดีเลยไลฟ์สดคันนู้น แต่คันนี้ไฮไลท์กว่าคันนู้นอีก นี่ดูน่ารักมากๆเลยฮะนี่ สวยงามมากอันนี้ พี่ตุ้ยครับขอบคุณครับพี่ตุ้ยมหาคุณเทพสุทินครับก็เป็นลูกค้า
สวัสดีครั บ
VIP ของผมอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
เอามาติดฟิล์มครับ
ติดฟิล์มอ๋อคันนี้ไม่มีฟิล์ม
ไม่มีครับ
ร้อนๆมาเลย
ร้อนๆมาก
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมิกกี้ไปทานให้ครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวขอไปทำงานต่อครับวันนี้งานแน่นจริงๆวันนี้สวัสดีครับ